ได้หมูที่ตัด
ตะขบ ตะขบ ใครไม่รู้จักตะขบบ้าง ตะขบลูกแดงๆลูกหวานๆอร่อย เป็นผลไม้ป่าปลูกเกิดขึ้นเอง ตามธรรมชาติ บ้านนอก
หนูรูดมาเลยนะมันลื่นเลย ลื่นหมดเลยอะป๊อป ลื่นมาหมด
เออ ลูกแดงๆอร่อย
มันมีสีเขียวด้วยนะป๊อปป๊อป
มีสีเขียวพอสุกแล้วมันสีแดง หวานชื่นใจด้วย ลูกแดงๆ
รีบไปเล่นเลอะมานะอันนั้นนะ ท้าที่มือนะ
วุ้นมะพร้าวนะครับใส่ขวดครับดื่มได้ครับ